ผอมอ้วนชวนกิน สวัสดีครับพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันครับผม เนื่องจากมันเป็นข้าวแลง หรือว่าที่คนภาคกลางเขาเรียกว่าข้าวเย็น ข้าวมันเย็นแล้วเราก็เลยต้องเอามาอุ่นนะครับผม เชฟต่อกำลังอุ่นข้าวนะครับ ตัดมาที่นะครับ เมนูมื้อนี้นะครับ ก็สิมีต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมูนะครับ เชฟใหม่กำลังทำการต้มกระดูกอ่อนหมูนะครับ เฮาสิต้มแล้วก็ตุ๋นไปก่อนนะครับผม เฮามาจัดเครื่องที่จะทำอีกเมนูหนึ่งนะครับ ก็คือส้มตำนะครับ นี่เป็นปลาหมึกนะครับ สิตำใส่ปลาหมึกนะครับ เฮาก็ยำบักหุ่งก่อนเลยอันดับแรกนะครับ ยำๆ ฝานๆ เอาแบบเส้นกรอบๆ นะครับ หน้าที่ตำบักหุ่งมื้อนี้ก็สิเป็นเชฟต่อนะครับผม ที่สิโชว์ฝีมือนะครับ ในการตำบักหุ่งแบบแซ่บๆ ให้หมู่เฮากินนะครับผมเนี่ย ซอยบักเขือพวงน้อยลงไปนะครับ บักเขือเทศน้อย อ่ะ เติมพลังคนนิดนึงนะครับผม นะ จักแก้วจักอึกก่อนนะครับ หันมาทางพี้ก็หม้อก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ สำหรับได้ที่แล้วนะครับ ต้มกระดูกอ่อนเฮานะครับ ตำบักหุ่งก็แล้วแล้วครับผม เทลงใส่จานได้เลยนะครับ โอ้ย สีสันแหม ตำบักหุ่งนะครับ ใส่ลวกหางหมึกนะครับผม สีสันก็เป็นตาแซ่บ เป็นตาแสบดากคัก เห็นแล้วน้ำลายแตกพี่น้อง ฝีมือเชฟต่อนะครับผม มือวางอันดับ 1 แห่งบ้านหนองคำใหญ่นะครับ ขวดๆ ลง อ่ะ หันมาทางพี้ก็อีกหนึ่งเมนูนะครับ ก็เป็นคอหมูย่างนะครับผม คอหมูย่างหรือคอหมูเผาไฟ นี่ไฟคือลุกแฮงแท้ เชฟใหม่ก็ทำการย่างหมูนะครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ เนื่องจากไฟแรงนะครับ หมูเฮาก็สิประมาณแบบหมูชาโคสักนิดนึงนะคะ เนี่ย ล็อตแรกก็มาซอยเบิ่งกันนะ ถือว่าสุกทั่วถึงครับผม บ่ได้ไหม้ก่อนสุก ล็อตนี้ก็สิบ่ทันลงจานดอก ซิมซะก่อนนะ ล็อตที่สองมาก็เป็นแบบมันๆ เลยครับนี่ มันบ่แม่นเนื้อติดมันเด้ อันนี้มันมันติดเนื้อ ติดเนื้อมานิดเดียว มาซอย เชฟต่อก็ซอย เสร็จแล้วเฮาก็จัดใส่จานนะครับผม นี่พูนๆ จุกๆ นะครับ แบบนี้เลยนะครับผม หอมครับผม ซิมแล้วแซ่บคัก บ่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้นะครับ และเมนูนี้เป็นเมนูพิเศษนะครับ เพราะใจอยากกินนะครับ เลยลงมือโชว์ฝีมือเองนะครับ สำหรับอาหารชั้นสูง คือก้อยไข่มดแดงนะครับ แล้วก็ใส่ลูกโดดโดยบักพริกบ้านนะครับ ซอยลงไปนะครับผม จะได้รสชาติจัดจ้านนะฮะ เสร็จแล้วนะครับผม ทุกเมนูของเฮานะครับ นี่ตำบักหุ่งใส่หมึกย่าง คอหมูย่างนะครับ ต้มแซ่บกระดูกอ่อนหมู แล้วก็ไข่มดแดงนะครับผม ลงมือกันได้เลยนะครับผม แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินข้าวกับหมู่มันแซ่บแซ่บ เอ้ย หมดซุอย่างครับพี่น้อง แซ่บแมงคัก